โอเค ก็ขอกราบสวัสดีคนด้วยวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Randomizer นะ ก็คือสุ่มอาวุธมาสู้กัน แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนนั่นเอง เข้าไปเลย
When I go
มา
ป้าป้าลี
กลับมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
มาตอนนี้คือ
อยู่ไหนอะ เอ้ย แม่งลากผมจะฆ่าเลย
ตอนนี้เริ่ม เริ่มลอยหลัง เอ้ย เอาเลยฟิล์มเอาเลย เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตายไปดิตายไปดิ
เราจะหน้าอะไรอ่ะ
อองลีชอบเหลี่ยมอะ เราไม่ชอบ
ให้พูดอีกทีให้พูดอีกที
เฮ้ยระเบิด
เข้าใจอองลีโหดมาก อองลีเทพโคตรโหดโคตรเทพเลยครับพี่ชาย
จริงเหรอ
ผม จริงจริงจริง
โอ้ยผมก็ว่างั้นแหละผมก็ว่างั้นเหมือนกัน
ผม
เฮ้ยพูดอย่างนี้ ดีมากดีมาก เฮ้ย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 
เฮ้ยลูกน้องลูกรีมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่าเดี๋ยวเราค่าฟิล์มให้ เอ้า
ผมเป็นเอ้ยค้าง
เฮ้ยโดนเหลี่ยม โดนเหลี่ยม
เฮ้ยปิงผมปิงเอื้อหลุดเลย
ตายไปดิ
เฮ้ย
ผมรู้ว่า
ตายไป
ได้
ปิงอ่ะ
ดิ
ปิงเฉยเลยโคตรเกรียน
เดี๋ยวผมไปขุดพี่อะผมมี
โอ้
pickaxe เพชร เฮ้ย แก๊สน้ำตา ขอให้โชคดี
เฮ้ยคุณคุณจะยอมให้องค์ลีคุณจะอยู่คุณจะยอมอยู่ใต้ตีนองค์ลีเหรอ
ผมต้องขอใส่หน้ากากนะครับ ผมมีแก๊สน้ำตา
เฮ้ยแบบสนุกดีนะพวกปืนพวกไอ้พวกเนี้ยมันก็ทำมาสวยทำมาแบบดูดี
เฮ้ย แก๊สแก๊สน้ำตา ระเบิดดิ โอ้โห ระเบิดโคตรนาน กว่าจะระเบิด โอ้ ไม่เป็นไร ผมเป็น Skibidi Toilet Skibidi dop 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 yes yes Skibidi W dip dip
ชีวิตยอมแล้วก็ระเบิดตัวเองตาย
เองก็ตาย เฮ้ย องลีเขามีของว่ะ อันนี้มันมันบอกว่าต้องฆ่าให้ครบสิบคนถึงจะใช้ได้
ไม่ให้ค่ะ
เขา ไม่ฟิล์มเราขอลองได้ไหม เราอยากรู้เป็นไง แต่องลิงอยากฆ่าเขาหน่อยมันน่าจะหายากน่าดูอะ
อ้า
ฟิล์มฟิล์ม
โป้
ฟิล์มเรามีของที่มันเขียนว่าต้องฆ่าให้ครบสิบคนน่ะ เราขอลองได้ไหม
ได้แต่ถ้าเราเจอองค์ลี
อย่าไอ้ฟงมันจะปั๊มคิว
ปั๊มคิวอะไรมันมีจริงๆยังดูเขาถืออยู่เนี่ย เฮ้ย แล้วใครมันวางระเบิดไว้อ้า
โค้งขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
เนี่ยฟิล์มดูดิ
นี่
มันเนี่ยมันต้องใช้เนี่ยเนี้ย
หน่อยนี่นี่ก็ถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อย ไปโค้งไม่ถ่ายรูปไม่ไม่เราถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย นี่ไงส่องแล้วส่องแล้ว
โอ้โห ผมไม่ครับ
เฮ้ยอองดีโอ้โหมันต้องใช้สิบกระบอกอยู่ เอามาเลยเอามาเลยผมไม่ไหวแล้วผมมีอาวุธที่แบบ
อะไรเนี่ย
ชื่อยาวเป็น
ใจในฝีมือการยิงเรามากเลยนะเนี่ยโถแม่งแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ง Assassin's Creed เอา Assassin's Creed
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยปืนโคตรยาว
Assassin's โดนนัดเดียว Assassin's Creed โดนนัดเดียวหลับอ่ะ
เฮ้ยฟิล์มฟิล์มเรามีเรามีแบบเราเราอยากเราอยากลองเนี่ย พอดีเรามีของอะฟิล์ม แล้วแบบเราอยากเซลฟี่อะเราอยากเซลฟี่อะว่าไงครับพี่ชายเอา ไอองลีปืนอะไรเนี่ยโคตรเหลือเลยดูเสียงมันดี
อยู่มีโอกาสอีก เยอะ
Stop what you're doing, it's dinner time.
ฮอตดอก
เว้ยไม่นะ
เอาวันเฮ้ยฟิล์มโดนสูงยังวะ เอ้ยเอาอันนี้ไม่ใช่ฟิล์มนี่หว่าโทษโทษไอองลีผิดคน
เรามีสปริงอยู่เรามีเรามีนั่นอยู่อะกระโดดสูง เฮ้ยเห็นตำแหน่งคน
ก็บอกอยู่ว่าผิดคนนะไอ้เฮ้ยฟิล์มมันมันเก็บเลยเอาเลยยิงเลยยิงเลยฟิล์มอยู่หลังคาข้างหลังเนี่ย
อ้าวแกลิง
โอ้ย มีไหน
เฮ้ยเฮ้ยมีปืน Nerf
ปืนปืนนี่แหละขอของชอบเลย <laughs> ไอ้ปืนนัดเดียวตายเนี่ย <laughs> ถ้ามี sniper อ่ะโหยมันเลย เฮ้ยไปไหนหมดแล้วอ่ะไม่ไม่กล้าขึ้นมาเลยอ่ะ
จะขึ้นทำไมขึ้นไปก็ตายดิ
เดี๋ยวลงก็ได้ เฮ้ย ว่าผมลงข้างล่างกันได้มา โอ้ย
ไอ้ฟอง ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย อุตส่าห์ได้ปืน Nerf นัดละร้อย
เฮ้ย เฮ้ยไม่นะไม่ ไม่
ไอ้ฟอง
ไม่เราช่วยฟิล์มแล้วนะฟิล์มจะทำอะไรเราเลย
ได้
อ้าว
ไอ้หมดเวลาพอดีโอ้ย
ถ่ายรูปหน่อยเอา
ถ่ายรูปศพเหรอ
ขอถ่ายรูปนะครับ โอ้ยถ่ายไม่ทัน
ตายก่อน ถ่ายรูปมองอะไรไม่เห็น
กำลังถ่ายรูปอยู่เลย
มาดิครับพี่ชายเอ้ยโดดโดด ฮึบ
อุ้ยอุ้ยพลังนี้เราสามารถรู้ว่าใครอยู่ไหน
เอาเว้ย โดนเหลี่ยมนะ
อ่า
กำลังเก็บเลือด
ก็ดีอะเราสามารถรู้ว่าใครอยู่ไหนอุ้ยถ้าเราไม่ตายอย่างนี้โหดีเลย อุ้ยไม่โดนเลยครับพี่พี่ชายครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเหลือเหลือคนน้อย แคทดอท
คิดว่าผมไม่มีปืนเหรอ
ว้าวฮะเอ็งเลื่อนไปรถได้ไงวะ ได้ได้
เขาห้ามใส่กล่องไง ไป ดิ
เฮ้ยอองลีมันมี
อุ้ยมันชื่อกอบ
อองลีมันมีของ one shot อะเล่นหน่อยช่วยหน่อยฟิล์มช่วยหน่อย
ทำไมครับครับผมอยากเอาพี่เอ็กซ์ทุบหน้าคุณเอ้ย
พี่ชายแชะหนึ่งแชะ
เฮ้ยมีเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์
ไททัน เฮ้ยอองลีโหดเกินเรารับไม่ได้
โอ้มีองค์เดียวตีไม่เข้าเลย
Dragon Slayer ดาบสังหารมังกร เฮ้ยตีไม่เข้าจริง
อุ้ยอ่า
ตีไม่เข้าจริง
คุณคุณมีคุณมีดาบสังหารมังกรเหรอ
เราสังหารมังกร เราสังหารจิ้งจกหรือเปล่าอ่ะ
อ้าว
มา อุ้ยไม่ทัน
สามสังหารจิ้งจก
ทำอะไรอ่ะทำอะไร ทำอะไร
โอ้ย มันอยู่ด้านหลังดิว่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเราดูสวนหมดโอ้ไม่สามนัดอะไรวะเนี่ยพี่อีกนัดนึงก็จบแล้ว แล้วใครแอบยิงอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นนะเห็นนะอย่าเอาหัวโผล่มา
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยยังฆ่าใครไม่ได้เลย
อืม ติดหินเอ้ยปีจะตายแล้ว
เฮ้ย มาดิ อ้าวเวทพลังหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะทำผม อ้า
<laughs> เอาหมดเวลาก่อนอุตส่าห์ได้ของดี
โอ้ยหมด
โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ไอ้โฟ
sub ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบาย